សូមទូសូមតន្តោតាបតនិតាសមាសមារិយរម
สวัสดีครับ อีสานใต้เซาะกราว
โตเรมสังตาจือเลยตา เราโมตาตาจือตาจะไปจุดโบมาเจ้าเชื่อที่
วันนี้พามาดู พิธีเซ่นเมรุ
จือมันเองมัน
ก่อนที่จะทำการฌาปนกิจ
โอ้ โอ้
หอนมันหมาย
เรามันมาก็จะเฮ้ย
คุณพ่อหอนมั่นหมาย
มันก็จะตาบาดารับดินให้ก็ตาบาไม่ใช่รับเฮ้ย อ่าติดนางพิษนะเจตา
คนก็ได้ทำพิธี แซนเมนบัต
โลโมตาได้ตาได้พลัดติดโบมีกละเลย
โบลภูมิ
คนเจ้ามาเชื่อตังวัดดิ
ไม่ได้ภูมิภูมินี่เฮ้ยเจ้าเจ้าวัดเต้สมตายายตายาย
นี่คือเมนวัดบ้านระวี
ส่งจีนโดยจังหวัดเอ้ยยายตาเนาะ
ตำบลเป็นสุขอำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์
อ่าเตรียมเราเตรียมดูไปดาวมาเทพายเราจะบาปตีวิ่ง
เดือนที่แล้วเผาไปสี่ศพครับ
ตุมังกตุมังกตุปติตุมังกติทัง ตุมังกตุเมลสมิกตุสเพโตยมตุสังกปาจันโทปนตโตยสามิโทติระโสยะถา
ตาเป็นไง